สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ฝ้าของเราจางเร็วมากๆเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดาหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดาก็จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เบกกิ้งโซดาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำมะขามเปียกนะคะใครมีแบบฝักก็ให้เอาไปละลายกับน้ำหรือนมจืดหรือไปละลายกับนมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะขามเปียกเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะจะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เลยนะคะใครมีนมรสจืดหรือนมเปรี้ยวหรือนมอะไรก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะวันนี้ส่วนตัวจะใช้นมรสสตรอเบอรี่นะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะใครอยากเติมน้ำผึ้งลงไปก็เติมลงไปได้เลยนะคะสูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะนะคะหลังช้อนเลยนะคะใครไม่มีแปรงก็จะพาใช้หลังช้อนแบบนี้นะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกไว้แบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ห้า ห้าถึงนาทีถึงสิบนาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีใบหน้าที่ขาวที่ใสนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ